นะครับ แล้วก็ลูกชายแห่งชาตินะก็มีงานต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าจะไป พบ
ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับยูทูบเบอร์ช่องดังนะครับ พี่ต้น กิตติเชษฐ์ chanel แอบเที่ยวนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เจอกับพี่ต้นนะครับ ก็เลยได้ขอสัมภาษณ์ทางพี่ต้นนะครับ ส่วนทางพี่ต้นก็ยินดีให้สัมภาษณ์ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ต้น และพี่ต้นนะครับ ก็ได้ตามถ่ายน้องไรอันในทุกๆงานเลยนะครับ ภาพและเสียงของพี่ต้นนะครับ ก็ชัดเจนชัดเจน เป็นที่ถูกอกถูกใจของ FC แฟนคลับของน้องไรอันมากเลยครับ และทางพี่ต้นก็เปิดใจพูดถึงน้องไรอันบอกว่าที่ติดตามน้องไรอันว่าอย่างไงนั้น และชื่นชอบน้องไรอันว่าอย่างไงนั้น เชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับผมพี่ต้นครับ
ครับ ต้นครับ ต้นกิตติเชษฐ์ครับ ช่องต้นกิตติเชษฐ์ครับ
วันนี้ก็มาพบพี่ต้นนะครับ
ครับ
ผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับพี่ต้นตอนนี้2 3 แสนหรือ4 แสนนะตอนนี้
ตอนนี้น่าจะประมาณ240,000 250,000ประมาณนี้นะครับ
โอ้สุดยอดนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่ตามน้องไรอันทุกงานเลยนะครับ ผมเห็นคลิปของพี่ต้นตลอดเลยนะครับ
ครับ เพราะว่าเราชอบเสียงเพลงนะครับ แล้วก็ลูกชายแห่งชาตินะก็มีเอกลักษณ์ในการร้องที่พิเศษนะครับ มี นะเสียงที่ไพเราะนะครับ เป็นสิ่งที่น่าจดจำนะครับ
แล้วพี่ต้นนะครับงานต่อไปไปที่ไหนต่อครับ
งานต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าจะไป พบน้อง งานของการงานบวชซันนะครับ งานบวชน้องซันที่ชัยนาทนะครับ
ที่ชัยนาทนะครับงานบวชน้องซัน
ครับ ถ้าใครไปงานบวชน้องซันก็ได้เจอกันนะครับ ที่จังหวัดชัยนาทวันที่5นะครับ งานต่อไป
ครับ
ครับ ช่องตามส่องคนดังใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ขอให้ยอดวิวปังๆรวยๆปังๆและยอดวิวเยอะๆนะครับ แล้วก็
ครับ
ตามน้องไรอันกัดบัณฑิตลูกชายแห่งชาติเหมือนเดิมนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
จ้า
ฝากลูกชายแห่งชาติด้วยนะครับไรอันกัดบัณฑิตนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับน่ารักมากเลยนะครับพี่ต้นครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ ครับครับครับเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับ นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของพี่ต้น กิตติเชษฐ์ chanel แอบเที่ยวนะครับ ก็ได้บอกถึงเหตุผลที่ติดตามน้องไรอันที่ตามถ่ายน้องไรอันในทุกๆงานนะครับ ภาพและเสียงของพี่ต้นนะครับ เรียกได้ว่าชัดเจนชัดเจน เป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณพ่อพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอันมากเลยครับ และพี่ต้นก็ได้บอกว่า ชื่นชอบน้องไรอัน เพราะน้องไรอันมีน้ำเสียงที่ไพเราะและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ซึ่งฟังแล้วก็น่าจดจำมากๆเลยนะครับ และส่วนทางช่องพี่ต้นนะครับ ก็ได้ร้องเพลงไว้หลายบทเพลง ซึ่งฟังแล้วก็ไพเราะมากมายเลยครับ ยังไงยังไงก็ลองไปฟังดูนะครับ และส่วนทางช่องต๊ามตามส่องคนดัง ก็ต้องขออวยพรให้พี่ต้น สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทาง ได้ภาพและเสียงชัดๆ ของน้องไรอันกาดบัณฑิต ให้ FC แฟนคลับได้รับชมรับฟังกัน ชื่นอกชื่นใจมากเลยครับพี่ต้น หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ